สวัสดีครับ ผมเล้ง เป็นคนที่ไม่มีเพื่อน โลกส่วนตัวสูง และเข้าถึงยาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมทำแล้วรู้สึกดี มีความสุข นั่นคือการเล่นโทรศัพท์ ซึ่งนั่นทำให้ผมติดโทรศัพท์มาก เล่นเกือบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหน และมันจึงทำให้ผลการเรียนของผมแย่ลงอย่างมาก และเพื่อนๆก็น้อยลงน้อยลงทุกวัน จึงได้ตัดสินใจทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใครหลายๆคนที่ติดโทรศัพท์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
กี่โมงกี่ยามแล้ว ก็ทำงานกัน มาสาย ทำไมมาสายตลอดเลย
นิดเดียวเองเล่นเกมอยู่เนี่ย
เกมเนี่ยนะ
ก็เล่นเกมจะอะไรนักหนาล่ะฮะหืม
ทุกคนเราไปดูหนังสือกันไหม
ดูนะ
ไปเลยไปเลย
เรื่องนี้แหละ น่าสนใจดีให้เล้งดูด้วย โอเค ไป
นี่ดูหนังสือนี่สิ น่าสนใจ
อืม มันกวนเลย ตีได้มันตีได้ นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ได้มาใหม่ อะไร
เฮ้ย ดูหนังสือ
เดี๋ยวเล่นเกมอยู่
เล่นเกมเล่นแต่เกม
อืมครับน้อง
เฮ้ยพวกแกเกรดออกแล้วมาดูเร็ว เฮ้ย เฮียสุดยอด
มีแต่เอ
เอหมดเลยเราทั้งสามคน
นี่เรา ก็เอ
สุดยอด
เหมือนกัน
ดีแล้วแหละที่เราอ่านหนังสือกัน
ใช่ เออแล้วเล้งล่ะ
เออ
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปไม่แทบไม่ไหว และน้ำตายังไหลนองแต่เมื่อได้มองดวงดาว ก็เห็นว่ามันสวยดีใจมันก็คิดคงดีใช่ไหมถ้ามีเธออยู่ตรง ตอนนี้พอแล้วถึงเวลา วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้งพอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง จะปลุกตัวเองจากฝันที่หลับไหลจะเปิดดวงตา มองฟ้าที่เปลี่ยนไปไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายใจฉันอีก วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง